ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองโดยกับผมทรภูไพรวันนี้โชคดีครับมีโอกาสมากราบนมัสการพระเดชพระคุณที่วัดบุรพาภิรามวัดพระรามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพระเดชพระคุณพระสุขุมวาทเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดและก็เป็นเจ้าวาดวัดบุรพาภิรามวัดพระรามหลวงครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณครับ
เจริญพร
วันนี้นี่เป็นวันเขาเรียกว่าออกพรรษาตักบาตรเทโวความสำคัญให้ญาติโยมได้มีโอกาสรับฟังสักนิดนึงครับ
ถือว่าวันเช่นนี้เป็นวันมหาภาวนา ที่พระพุทธเจ้าของเราเสด็จขึ้นไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์สวรรค์ หลังจากแข่งฤทธิ์กับพวกเดรัจฉีคือศาสดามหาวีระหรือในนามที่รู้จักกันว่านิโคนาถบุตร ซึ่งเป็นคู่แข่งของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทำยมกปาฏิหาริย์ที่กรุงสาวัตถีแคว้น โกศล เป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่ง เป็นเมืองที่ใหญ่ที่หนึ่งมีกรุงสาวัตถีเป็นเมืองหลวงสมัยนั้นสมัยนี้เรียกว่าชาเหตุไม่เหตุกรุงสาวัตถีเนี่ย พระพุทธองค์ก็เลย คิดว่าในพรรษาที่7นี้จะเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาคือพระนางสิริมหามายาซึ่งได้สวรรคตแล้วตั้งแต่วันที่ พระพุทธองค์เกิดมาหรือประสูติมาได้7 วันแล้วเพราะฉะนั้น การไปจำพรรษานี้โดยจุดมุ่งหมายเพื่อไปโปรดพุทธมารดาจะได้ไปแสดงพระธรรมเทศนาเจ้าคิดหาว่าจะเอาสูตรใดพระไตรปิฎกใดในสามพระไตรปิฎกคือพระ สูตรพระวินัยพระปรมัตถ์เนี่ยหรืออภิธรรมเนี่ยอันไหนจะ นั้นละเอียดอ่อนกว่ากันพระพุทธองค์ก็เลยมองเห็นว่าการไปโปรดพุทธมารดาครั้งนี้ต้องใช้พระอภิธรรมปิฎกเพราะพระอภิธรรมปิฎกมีขันธ์มากที่สุดถึง 42,000 พระธรรมขันธ์ มากกว่าพระสูตรพระวินัยพระพุทธองค์จึงไปโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์สวรรค์ทั้งที่พุทธมารดานั้น คือนางสิริมหามายานั้นไป หลังจากสวรรคตแล้วไปจุติ ไปเกิดขอโทษไปเกิดที่ อยู่ชั้นดุสิต
ครับ
ทำไมจึงไปถึงเพียงเท่านั้นเพราะว่า ชั้นดาวดึงส์สวรรค์นี้มันเป็นภพที่อยู่ ของท้าวสักกะเทวราชเป็นชั้นที่พระอินทร์อยู่ที่นั่น
อืม
ก็เลยไปนั่งประทับอยู่ที่เวชยันต์ของพระอินทาธิราชโปรดพุทธมารดาอยู่3 เดือน 90 วันโดยพระพุทธองค์ไม่ได้หยุดการเทศนาเลยมีถามปัญหาเข้ามาว่าพระพุทธองค์จะไม่ฉันภัตตาหารจะไม่อะไรเหรอก็เวลาพระพุทธองค์เสด็จไปพระพุทธองค์ก็ ทรงแสดงทรง นิรมิตพุทธนิมิต
ครับ
แสดงแทนพระพุทธองค์ภายใน90วันเนี่ยมันไม่ใช่การเวลาที่ยาวนาน
ครับ
สำหรับเทวดายังไม่ถึงวันหนึ่งของ
อืม
เทวดาเลยเพราะใน100 ปีของมนุษย์เนี่ยชั้นดาวดึงส์เนี่ยเขาจะเทียบกับวันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อครบ3 เดือนแล้ว ขอบอกหน่อยเวลาพระพุทธองค์ไปบิณฑบาตที่จำพรรษาดาวดึงส์ไป บิณฑบาตที่ไหนที่อุรุที่กุรุทวีป
ครับ
อุรุกุรุทวีปอะไรล่ะอาตมาก็จำไม่ถนัดแต่ไม่เป็นไรหรอก ก็กุรุทวีปก็แล้วกันบินแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปแสดงต่อเวลาถึงวันเพ็ญ15คือวันเช่นนี้
ครับ
วันเพ็ญเดือน11เนี่ยถือว่าเป็นวัน ที่พระพุทธองค์จะเสด็จลงมาจากดาวดึงส์สวรรค์โดยมีบันไดแก้วบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้วนั้นอยู่ท่ามกลางบันไดเงินบันไดทองอยู่ทั้งข้างซ้ายข้างขวาพระพุทธองค์เสด็จลงบันไดแก้วพระพรหมก็ลง บันได เงิน เทวดาก็ลงบันไดทองลงมา เชิงบันไดตั้งที่เมืองสังกัสสนครหรือเรียกเดียวนี้ว่าสังกัสสผู้
ครับ
สังกัสสบุรี ซึ่งห่างจากกรุงเดลีประเทศอินเดีย200 กิโลเมตร
อืม
ห่างจากกรุงสาวัตถี ประมาณร่วม300 กิโลเมตร
อืม
เพราะฉะนั้น จึงถือว่าเป็นวันสำคัญเจดีย์จะตั้งอยู่ที่อัจฉระเจดีย์เดี๋ยวนี้ยังมีอนุสรณ์สถานหรือเป็นสถานที่สำคัญของศาสนสถานอยู่ แล้วอาตมาก็ 4-5 ปีที่ผ่านมาได้ไปร่วมสร้างวัด <laughs> สร้างวัดไทยสังกัสสะ
ครับ
อยู่ที่สังกัสสนครนั่นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
ก็พวกเราทั้งหลายจึงถือว่าวันนี้ได้มาร่วมกันตักบาตรถือว่าเป็นบุญ
อืม ครับ
ชาวบ้านเรียกว่าตักบาตรเทโว
ครับ
ตักบาตรเทโวที่จริงพระพุทธเจ้าเรียกว่าเทโวโรหณะคือการเสด็จลง
ครับ อ
สู่พื้นืมนุษย์
ม
เพราะฉะนั้นคนที่ไปเฝ้าในสถานที่นั้นอาตมาตามในตำราท่านบอกว่ามีอยู่ ร่วม12นาหด
ครับ
นาหดหนึ่งจะน้อยมากเท่าไหร่ก็ลองคิดดูกันแล้วกันเพราะฉะนั้น
อืม
ญาติโยมทั้งหลายจึงได้มาวันนี้ก็ถือว่ามาร่วม พิธีตักบาตร
ครับ
จะได้บุญกุศลแล้วก็เป็นวันมหาภาวนาเปิดโอกาส
ครับ
หรือถ้าเรียกตามชาวบ้านเรียกตามศาสนพิธีถือว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกด้วย
โอ้ทำไมถึงไม่ได้มีญาติโยมทำข้าวทิพย์หรือว่าข้าวมธุปายาสนำถวาย ในช่วงของเทศกาลออกพรรษาครับพระเดชพระคุณ
โอ้ก็นี่ถือโอกาสรักษาประเพณีของนางสุชาดาด้วย ถือนางของนางสุชาดาด้วยเพราะอะไรเพราะข้าวทิพย์เนี่ยมันเป็นของทำได้ยาก
ครับผม อืม
พระพุทธเจ้าฉันข้าวทิพย์แล้วก็จะได้ตรัสรู้เลย
อ
พอลือยทานแล้วก็อธิษฐานกับมานั่งสมาธิถูกมารเสนามารมาลังควรมาผจญอย่างเต็มที่เลยก็เอาชนะได้ด้วยข้าวทิพย์ก็ว่าได้นะเนี่ย
ม เราเป็นข้าวทิพย์นี่กว่าจะมาเป็นข้าวทิพย์เนี่ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าธัญพืชต่างๆมากมายเลยใช่ไหมพระเดชพระคุณ
โอ้ยมากมายแต่มันธรรมดาโบราณจริงๆอ่ะต้องเอาโคมาตั้ง500ตัว
เหรอ
แล้วก็รีดนมโคอีกตั้ง250ตัว
ครับ
ให้โคอีก250ตัว
อืม
แล้วก็รีด 250ตัวมาให้โค100ตัวกินแล้วก็ออกจากโค100ตัวมาให้โคอีก7ตัวกินจึงค่อยรีดเอานมนั้นอ่ะมาทำข้าวมัทุปายาสมัทุแปลว่าน้ำผึ้งก็ได้ปายาสแปลว่าของแข็งแข็งเพราะฉะนั้นเราจึงนิยมกวนกัน
อื ม ครับ อืม ครับ อื
ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ
ม ครับ
ผู้ที่จะมากวนมาทำนี่ก็ต้องเป็นหญิงพรหมจารี
อื
หญิงพรหมจารีหมายถึงหญิงอย่างไรท่านบอกในตำราบอกว่าหญิงยังไม่มีประจำเดือนยังไม่มีประจำเดือน
ม อืม เหรอ
ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเอาหญิงอย่างนั้นถ้ามีเรามาทำไม่ได้
โอ
เข้ามัทุประโยชน์นี่จึงมีประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก่อนจะทำก็ต้องไปสวดเจริญพุทธมนต์สวดพระปริตตะเจริญพุทธมนต์อย่างเมื่อวานนี้วันที่26ตุลาคมหลวงพ่อตอนเย็นก็ได้พระสงฆ์สวด
้ ครับ ครับ โอ
ขึงได้ขึงอะไร
้ เห็นเมื่อเช้านี่เห็นว่ามีญาติโยมก็มาที่วัดบุรพาภิรามเยอะเลยมาทำบุญตักบาตร
มาอันนี้มาตักบาตรเทโว
โอ
มันเป็นป้ระเพณีของวัดบุรพาภิรามแต่ว่าโดยมากชาวบ้านทั่วไปจะตักในวันแรม1
อืม
ค่ำ
โดยครับ
ไม่ได้ตักวันนี้เพราะวันวัดบุรพาก็ถือว่า
อืม
วันนี้มีความพร้อมมากกว่าและก็สภาพของประชาชนก็
อืม
<laughs>
อยู่ในเมืองด้วยคล่อง
ใช่ ก็คล่องตัวในช่วงนี้
ครับ เหลือ1 นาทีสุดท้ายพระเดชพระคุณขอธรรมะวันออกพรรษาให้กับญาติโยมที่กำลังฟังรายการอยู่ในขณะนี้หรือว่ากำลังชมออกทีวีอยู่ในขณะนี้สดๆสัก1 นาทีครึ่งพระเดชพระคุณเวลาจะหมดพอดีครับด้วยความเคารพครับ
ขอ จะถามอะไรต่อไปไหม
ก็ยังไม่ถามนะครับเพราะว่าเวลามันจำกัดอยากให้พระเดชพระคุณเมตตาให้ ศีลให้พรหรือว่าให้ญาติโยมมีความสุข้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ละ
โอ ก็ขอให้ญาติโยมเรารักษาวัฒนธรรมวันนี้ไว้เพราะเดี๋ยวนี้เราก็ยังจะถูกอะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาทำลายจิตใจเราไม่ใช่น้อยเราต้องรักษาไว้ให้ดีเพราะประเพณีตักบาตรเทโวหระบางทีถ้าบางครั้งบางทีมัน มีศาสนาตรงกันข้ามมันเห็นว่าเราประชาชนมามากมายก่ายกองมันอาจจะหาเรื่องเข้านิติบัญญัติก็ได้ไม่ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจะประมาทไม่ได้เพราะอาตมาอยากขอฝากวันมหาปวารณาด้วยเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์ บอกกล่าวเล่าแจ้งกันว่าใครได้ทำอะไรผิดอกผิดใจกันก็ขอให้พูดในที่นี้
อืม
ออกจากพระสงฆ์เราก็ญาติโยมก็เหมือนกันเปิดโอกาสให้ครอบครัวได้ว่ากันพูดกันกันว่ายังไงๆน่ะ
อืม
ว่าคอยได้เหตุผิดอย่างเจ้าบ่ เจ้าขัดของมองใจว่าคอยไปเหตุที่อย่างผิดก็ต้องให้เปิดโอกาสถึงให้กัน ให้กันสู่กันฟังไม่ถือว่าเป็นความผิดให้อภัยซึ่งกันและกันถ้าเป็นภาษาพระเรียกว่าสัพพตากัน
อื
แสดงอาบัติกัน
ม
ปรงอาบัติกันได้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราจึงนิยมทำวันนี้ให้เป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั้งหลายเราเป็นชาวพุทธที่มั่นอยู่Buddhist the living Thai บุญชาวพุทธท่านนำก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้
โอ
ขอเจริญพร้นะ
นมัสการด้วยความเคารพครับอะไรครับผู้ชมที่เคารพครับนี่คือการขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสุขุมวัดเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดและก็เจ้าวาดวัดบุรพพิรามวัดพระรามหลวงท่านได้เมตตาได้กล่าวถึงเรื่องของทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะและก็เรื่องของการแถมท้ายด้วยวันมหาปรณาแล้วก็ยังได้ ทราบเรื่องของกวนข้าวทิพย์พอสังเขปอยู่เหมือนกันโอกาสหน้าจะได้กราบนมัสการพระเดชพระคุณให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะฮะจากลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>
อ่า <laughs>
มันเป็นวิดีโอหน่อยสิ
ครับผมเป็นเครื่องบันทึกเสียงวิดีโอแล้วก็ส่งข่าวได้เลยครับ